วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้พระสมเด็จวัดระฆัง สารตั้งต้นที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ย เข้าใจถึงวัดระฆังมีการสร้างพระสืบทอดต่อเนื่องมา นั่นก็คือเรานำพระที่รู้ปีสร้าง และรู้ว่าเป็นของที่ไหน เอามาเป็นสารตั้งต้น วันนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนก็ยังไม่ล้มเลิกความคิดเดิมๆที่ตัวเองมีพระองค์หนึ่งแล้วก็อยากจะรู้ว่าแท้ไหมแท้ไหม โดยที่ว่าไม่ได้เข้าใจถึงกระบวนการเรียนรู้ว่ามันจะต้องเริ่มต้นจากอะไร ใช่ไหมครับคุณเจอพระสมเด็จองค์หนึ่งแล้วคุณอยากจะรู้ว่ามันแท้ไหมเนี่ย คุณจะเริ่มต้นยังไงอ่ะ คุณไปเปิดหนังสือดูคุณเป็นนะคือคุณไม่รู้ว่ากระบวนการผลิตมันเริ่มต้นยังไง แต่คุณจะดูพิมพ์เอาพิมพ์นี่มันเหมือนกับที่เขาเคย เอามานำเสนอว่ามันขายได้มันเป็นของหลวงนู่นหลวงนี่มัน คุณก็ยังไม่เข้าใจ การที่เราไม่เข้าใจเนี่ยแสดงว่าคนสอน สอนแล้วมันเกิดปัญหาการเรียนการสอนเนี่ยมันไม่ถูกต้อง มันจึงทำให้ผู้รับรู้เนี่ยไม่สามารถที่จะเริ่มต้นเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง คือคุณเรียนอะไรก็แล้วแต่ คุณสามารถที่จะนำความรู้นั้นอะ ไปต่อยอดแล้วค้นหาคำตอบได้ด้วยตัวเองนะอันนั้นอะถือว่าการเรียนประสบความสำเร็จ แต่ถ้าตราบใดเนี่ย คุณเรียนไปแล้วคุณยังงงยังสงสัยแล้วคุณไม่รู้ว่า วิธีผลิตน่ะ มันทำให้เรานี้แยกพระแท้กับพระเก๊ได้ ก็เหมือนกับของเก๊กับของแท้แหละ ของเก๊เนี่ยมันทำมามันก็เก๊แล้วเครื่องมือที่ใช้ในการทำเนี่ยมันบอกคุณได้ นะตราบใดที่คุณไม่เริ่มต้นนับหนึ่งหรือว่าก้าวขึ้นบันไดขั้นแรกหรือว่าเปิดประตูที่จะเข้าสู่การเรียนรู้ที่แท้จริง คุณก็ยังติดแงกอยู่กับความเชื่อเดิมๆว่าพระสมเด็จเนี่ยใครๆก็มีแท้มันหาง่ายใช่ไหม ความจริงแล้วพระแท้ของสมเด็จโตนะ หายาก แต่ที่เราเห็นมากมายทุกวันนี้เนี่ย เป็นพระของลูกศิษย์ ใช่ไหมคือที่นิรันดร์มาพูดเนี่ยเพราะว่ามีความสุขกับการได้พูดคุยได้เผยแพร่นำเสนอ ในสิ่งที่ร่ำเรียนมา ถึงแม้ว่าจะเพิ่งเรียนรู้แค่3ปีเท่านั้น แต่3ปีที่หมกมุ่น แล้วก็ หาคำตอบนะครับคือไม่ว่าจะไปเรียนจากหนังสือเรียนจากครูบาอาจารย์เรียนจากเกจิเรียนจากเซียนคนไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไม่เริ่มต้น ศึกษาด้วยตัวเองหาคำตอบได้ด้วยตัวเอง คุณก็จะไม่สามารถเข้าใจได้ว่า พระแต่ละองค์เนี่ยนะเกจิไหนสร้างนะอย่างหลวงปู่หินเนี่ย กับหลวงปู่นาคเพื่อนๆรู้ใช่ไหมว่ามีสร้างพิมพ์พระที่เหมือนกัน แต่เนื้อหามันไม่เหมือนกัน แล้วเราแยกยังไงนี่แหละคือความรู้ดังนั้นวันนี้เรามา ดูว่า พระที่เป็นหลวงปู่นาค2495นั้นน่ะมี3ลักษณะที่นิรันดร์ พูดอยู่เสมอว่ามีเนื้อแก่น้ำมันเนื้อแก่กล้วยแล้วก็เนื้อแก่ผง นะซึ่ง3เนื้อเนี่ยมันแตกต่างกัน ใช่ไหมครับแล้วทีนี้เราก็ย้อนไปถึงพระที่เก่ากว่า95เห็นไหมเมื่อรู้ว่าพระที่เก่ากว่า95มีลักษณะยังไงเพื่อนๆก็จะถึงบางอ้อแต่เหนืออื่นใด คนที่ไม่เคยมีพระของหลวงปู่นาคคุณก็จะไม่เข้าใจคุณก็ยังคิดว่ามันดูยากมันแท้มันต้องเป็นอย่างที่เขาว่ากันยังไง มันอธิบายกันก็นะไปดูด้วยตาดีกว่าเพราะการเล่นพระเนี่ยเขาเล่นด้วยตาไม่ได้เล่นด้วยหูนะครับแยกความเชื่อกับความจริงนะครับไปดูกัน เนี่ยครับ นี่คือ3ลักษณะ นะครับ3ลักษณะของพระสมเด็จที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ เนื้อแก่น้ำมันจะเป็นลักษณะนี้นี่คือ2495เราจะเห็นพิมพ์นี้อยู่ใน วัดปราสาทบุญญาวาสด้วยนะครับนี่เนื้อออกเหลืองหน่อยเนื้อแก่กล้วยเห็นไหมครับเนื้อแก่กล้วย แต่นี้ องค์นี้เนื้อขาวเนื้อนี้แก่ผงพุทธคุณ นะครับเพราะฉะนั้น เราจะเห็นแล้วว่าทั้ง3องค์เนี่ย เนื้อต่างกัน สีต่างกันนะครับสีต่างกันแต่ว่ามันเป็นสูตรเดียวกัน ปีเดียวกันนะครับปีเดียวกัน คือปี95เห็นไหมว่า ถ้าเป็นหลังตราแผ่นดิน นะ ตราแผ่นดินเนี่ย ของเก๊เนี่ยมันจะใช้บล็อก แม่พิมพ์ที่มันไม่สามารถจะเขยื้อนได้ แต่ถ้าเป็นพระทำมือเนี่ยเห็นไหมคุณจะเห็นว่าลักษณะของตราแผ่นดินเนี่ยมันจะไม่ตรงกัน เห็นไหมครับแตกต่างจากของเก๊โดยสิ้นเชิง เอาละ เมื่อเริ่มต้นก็เริ่มต้นด้วย นี่คือพิมพ์มาตรฐานนะครับพิมพ์มาตรฐานของ หลังตราแผ่นดิน คือมีคนขายพระนะครับเอาพระแท้แบบนี้มาบอกเพื่อนๆว่า นี่เป็นพระเก๊ ที่มีทุกบ้าน เพื่อนๆที่ไม่เคยเห็นและไม่เคยรู้ว่าพระแท้เป็นยังไงก็จะเชื่อนะครับเชื่อว่า เซียนขายพระ เขาถูกต้องเป็นจริงนะเนี่ย เห็นไหมว่า เราดูกระบวนการผลิตปุ๊บ เราจะรู้ว่าพระแบบนี้เป็นพระที่สร้างก่อน 2495 เป็นพระตัดมือนะครับ และไอ้ที่ขาวๆอย่างนี้เนี่ยคือ พระองค์นี้เคยแช่น้ำมนต์มานะครับ เห็นไหม สูตรเนื้อแก่น้ำมัน มันจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหม นี่เพื่อนๆ นี่คือสมเด็จหลังตาแผ่นดินที่แก่น้ำมัน แล้วองค์นี้เนี่ยเรียกว่าเป็นองค์แขนกลมนะครับ เป็นพระมาตรฐาน ตามที่เราได้สืบค้นข้อมูล เป็นพระที่แจก ตำรวจทั่วไปนะครับเป็นพระที่แจกตำรวจทั่วไป เป็น ประทวนมั้งประทวนเพื่อนๆเห็นสูตรเนื้อแล้วใช่ไหม นี่สูตรเนื้อเขา เห็นไหม เข้าใจได้ง่ายไหม คือคนที่มีจะเข้าใจง่าย แต่คนไม่มีเนี่ยจะไม่เข้าใจ ใช่ไหมครับเนี่ย เห็นไหมเราเห็นกระบวนการผลิตเนี่ยตัดข้าง ตัดมือนะครับ ไม่ใช่เครื่องจักรตัดเห็นนะ นี่คือพระแก่น้ำมัน และทีนี้อันดับสองนี้คือเนื้อแก่กล้วยนะครับ จะใช้ กล้วยน้ำว้าสุกนะเป็นตัวประสาน นะเลยทำให้เนื้อหาของพระเนี่ย หนึกนุ่มมีชีวิตนะครับหนึกนุ่มมีชีวิตเนี่ย เห็นไหม ว่าถ้าเราเข้าใจสูตรเนื้อ เราก็จะรู้เลยว่าลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อผงนะครับไม่ใช่เนื้อปูนปัตเตอร์นะหลายๆครั้งที่เรายังสับสนยังงุนงงว่าเนื้อพระของวัดระฆังเนี่ยมันจะต้อง เหมือนกันหมดความจริงแล้วไม่ใช่นะ เนื้อพระการผสมวาระการสร้างต่างกัน นะครับ เนี่ย นี่คือสูตรเนื้อของวัดระฆังที่สร้างในยุคของหลวงปู่นาค นะครับหลวงปู่นาคเริ่มสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่2482 โดยประมาณนะครับเพราะว่าข้อมูลนั้นมาจากหนังสือชาปนกิจศพของหลวงปู่นาค และเพื่อนๆดูนะเห็นไหม การตัดข้างของเขาเนี่ย ใช้วิธีการตัดมือ คือเอาพระ หลังจากกดพิมพ์มาแล้วใช่ไหมก็ตัดทีละองค์ทีละองค์ เห็นสูตรเนื้อนี้แล้ว เราเข้าใจใช่ไหม ว่ามันคล้ายๆกับ บัวลอยอ่ะแป้งทำขนมบัวลอยอ่ะ ใช่ไหมที่มันยังไม่สุกใช่ไหมมันก็จะใสๆแบบนี้แหละ นี่ นี่คือสูตรเนื้อของวัดระฆัง นะครับ นี่ แล้วพอ ผ่านการใช้ เห็นนะเนื้อแบบนี้ที่บอกว่าโอ้โหนี่มันเนื้อเน่าเนื้อเน่า นะ คือเพื่อนๆรู้ไหมว่าพระสมเด็จที่มีการเลี่ยมกรอบพลาสติกมากที่สุดน่ะ คือพระสมเด็จอะไร ไปค้นหาข้อมูลไปค้นหาสถิตินะครับว่าพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นไหนอ่ะที่มีการเลี่ยมกรอบพลาสติกมากที่สุดนะเก๋ากึกเลยอ่ะ ใช่ไหม เห็นนะ เห็นเนื้อหาแบบนี้แล้วเข้าใจใช่ไหมว่า สูตรเนื้อที่แก่กล้วยน้ำว้าสุกเนี่ย มันต่างกับสูตรเนื้อของแก่น้ำมัน ถึงแม้ว่าสภาพของพระเนี่ยนะจะต่างกันใช่ไหมนี่แช่น้ำมนต์ใช่ไหม มันก็จะเกิด คราบขาวๆนี้ขึ้นมา แต่เนื้อหาเขา เราก็จะรู้ โดยที่ว่าใช้ตาดูอะครับไม่ต้องใช้หูฟัง ใช้ตาดูพิจารณาวิเคราะห์ว่า เนื้อแก่น้ำมันทำไมมันเป็นแบบนี้นะ เนื้อแก่กล้วย มันมีลักษณะแบบนี้ เนื้ออื่นใด สูตรเนื้อเขาเหมือนกัน นะครับสูตรเนื้อเขาเหมือนกัน นะครับและทีนี้มาดูลำดับที่3นะครับ อันเนี้ยเนื้อแก่น้ำมันอันนี้เนื้อแก่กล้วยสุกลำดับที่3นี้นี่คือเนื้อแก่ผง เนื้อแก่ผงเนี่ยก็มีการใช้กล้วยน้ำว้าสุกเนี่ยเป็นตัวประสานแต่วันณะผิวพรรณของเขาเนี่ย จะออกเป็นสีขาว แล้วเพื่อนๆสังเกตนะลักษณะของงานพุทธศิลป์เชิงช่างเนี่ยองค์พระ นะลักษณะเส้นซุ้มแบบนี้คือลักษณะของการแกะแม่พิมพ์ในยุคหลวงปู่นาค2495ก็คือเป็นพระที่สร้างก่อน 2500 นะครับกลับเข้ามาพื้นฐานเดิมก็คือว่า พระที่สร้างก่อน 2,500 นั้นไม่มีเก๊ะ มันจะเก๊ะไปเพื่ออะไรใช่ไหมครับในขณะที่วัดวาอารามต่างๆเนี่ยเขาก็สร้างพระออกกันโคมๆแล้วก็ยังแจกฟรีกันนะครับก็คือว่า ไปทำบุญนะบริจาคปัจจัยให้ทางวัดทางวัดเขาก็มีของที่ระลึกก็คือมอบเอาวัตถุมงคลเนี่ยนะพระเครื่องให้ใช่ไหมครับแล้วมาดู เนื้อชัดๆของเนื้อแก่ผงพุทธคุณ มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับเนื้อของแก่กล้วยสุกอยู่ใช่ไหม แต่ทีนี้ ความที่ว่ามันคล้ายอะนะแต่มันไม่เหมือนซะทีเดียวเพื่อนๆก็จะเห็นว่า สูตรเนื้อแบบนี้แหละ ถ้ายิ่งเก่า นะยิ่งเก่า เราจะเห็นอะไร เราจะเห็นความแห้งที่มันแตกต่างใช่ไหมครับไอ้ความแห้งที่แตกต่างนั่นแหละมันเป็นตัวที่เราใช้เปรียบเทียบ ว่าความเก่าอ่ะมันเกิดขึ้นมามันมีความแตกต่างกันใช่ไหม เห็นไหมว่าความเก่าก็คือ ระยะเวลาของการเปลี่ยนแปลงเหมือนเด็กอ่ะ เด็กกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กับคนแก่ใช่ไหม มันเก่ามันก็ จะ แห้ง นะ มันแห้งไปพอมันแห้งไปเราก็จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลง พระใหม่มันจะสดใช่ไหมแล้วกระบวนการผลิตเนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นถึง เครื่องมือที่เอามาใช้ในการผลิตเห็นไหม นี่ ระหว่างเนื้อแก่ผง กับเนื้อแก่กล้วย นะ เพื่อนๆเข้าใจไหม เนื้อแก่ผงเป็นแบบนี้ พอเนื้อแก่กล้วย เนี่ย อัตราการผสมของกล้วยน้ำว้าสุกเยอะมันก็จะมีลักษณะ เหมือน ขนมเข่งหรือว่าเหมือนไอ้ บัวลอยเม็ดแป้งบัวลอยอ่ะเนาะ แต่เมื่อนานไปนานไปเนี่ยเนื้อเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวเห็นไหม เขาก็จะขาวเพราะว่ามันคายน้ำมันออกมันก็จะแห้งแห้งฮะ เห็นไหม เนี่ยคือ พระอายุ72ปี ใช่ไหมครับเนี่ย ลักษณะของพระอายุ72ปี พอเราเห็นอย่างนี้ เรารู้แล้ว ทีนี้3องค์นี้ เป็นพระที่สร้างในปี 2495 ใครที่ไม่เชื่อว่าหลวงปู่นาคสร้างพระ และหลวงปู่นาคเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆัง เราก็ไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนความเชื่อเขาได้นะฮะเพราะว่าความจริงมันก็มีอยู่แล้วว่าหลวงปู่นาคเป็นเจ้าอาวาสองค์ที่ 9 ของวัดระฆัง รับตำแหน่งเป็น เจ้าอาวาสในปี 2470 ใช่ไหมถึง 2514 นะฮะท่านมรณภาพในปี 2514 แล้วก็สร้างพระสมเด็จเนี่ย สุดท้ายเลยก็ปี 2511 นะเป็นพระชุดแซยิดของท่านนะครับ นี่ พื้นฐานเนี่ยถ้าคุณไม่มีพระแบบนี้เอาไว้แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าพระสมเด็จวัดระฆังนั้นน่ะ มีสูตรเนื้ออย่างไรใช่ไหมมีความเก่าแค่ไหนเนี่ยความเก่า72ปี70ปีเป็นแบบนี้ พอเรามาเจอ พระสมเด็จองค์หนึ่ง ปุ๊บ นี่ องค์แบบนี้ ถ้าเราจำพิมพ์ เราก็จะรู้ว่าพิมพ์นี้ เป็นพิมพ์ของหลวงปู่นาค ใช่ไหมถ้าเราจำพิมพ์นี้เป็นพิมพ์เทวดามีหูเนี่ย ฮะเป็นพิมพ์ของหลวงปู่นาคเห็นเพื่อนสังเกตดูนะเส้นซุ้ม นี่กระบวนการผลิตแบบนี้ นะตัดมือด้านข้าง พระแบบนี้คือพระที่สร้างก่อนปี 2500 แล้วพอมาดูสูตรเนื้อ ปุ๊บ เพื่อนๆ เห็นสูตรเนื้อแบบนี้ เพื่อนๆคิดว่าเป็นสูตรเนื้อแก่น้ำมัน แก่กล้วยหรือว่าแก่ผงพุทธคุณ เห็นนะ เข้าใจโดยง่ายไหม เนื้อแบบนี้แก่อะไร สูตรเนื้อแบบนี้ เห็นไหม คือถ้าเพื่อนๆมีหนังสือพระเก่าๆนะ ที่ลงองค์ครูให้ดูนะแล้วเพื่อนๆก็ไปเทียบดูเนื้อนะเพื่อนๆจะเห็นเลยนะว่า พระที่เป็นสูตรเนื้อของวัดระฆังเนี่ยนะ มันจะมีลักษณะเนื้อแบบนี้เลย นะครับองค์ละ10-20 ล้านอะไรก็แล้วแต่องค์ครูเอื้อองค์ เล่าปีองค์เจ๊แจ๋วหรือว่าองค์ อะไรนะ ทั้งหมดอะที่เพื่อนๆรู้จักนะเขาจะมีเนื้อแบบนี้เหมือนกันหมดเลย นะครับเห็นไหมสูตรเนื้อ เพราะเราเห็นสูตรเนื้อแบบนี้เนี่ยเรารู้ไหม รู้สิเพราะว่าเราจำได้แล้วพอเพื่อนๆจำได้แล้วเพื่อนๆไปเดินสนามพระ แล้วก็หาดูว่า ไอเนื้อแบบนี้เนี่ยกับไอเนื้อพระโรงงานที่ เรามีอ่ะ <laughs> หลายๆคนเนี่ยมีพระโรงงานอยู่ในบ้านแต่ไม่รู้เพราะว่าไม่เข้าใจว่ากระบวนการผลิตของเขาเนี่ยเขาใช้เครื่องมือแบบทันสมัยทำใช่ไหม แต่นี่เห็นนะสูตรเนื้อนี้อ่ะเพื่อนๆสูตรนี้กับสูตรนี้ เหมือนกันหรือต่างกัน เนี่ยเห็นนะ เห็นนะ เนี่ย นี่เขาเป็นสูตรเนื้อแก่กล้วยนะครับ แล้วทีนี้ เข้าใจแล้วใช่ไหมนี่ก็คือพระหลวงปู่นาค 2495 นะครับอาจจะเก่ากว่า 95 ก็ได้แต่ว่าเราเรียกรวมๆกัน ก็เหมือนกับพระชุดขุนแผน 15 นะครับ ทั้งที่ว่าหลวงปู่ทิมเนี่ยท่านสร้างพระมาก่อนปี 1715 นะครับท่านสร้างมาก่อนแต่เราเรียกเหมารวมไปเพื่อที่จะให้ง่ายเป็น signature ทีนี้นะครับ ถ้าเป็น สมเด็จหลังตาแผ่นดินองค์นี้เนี่ยผมแบ่งอยู่ที่องค์ละ 3,500 บาทนะครับเนี่ยองค์นี้นะครับเป็นพระแช่น้ำมนต์นะองค์นี้ อยู่ที่ 2,000 บาทนะครับนี่ก็ผ่านการแช่น้ำมนต์มาเหมือนกันนะเพื่อนๆดูดิเห็นไหม แต่เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อแก่กล้วยนะครับ ส่วนองค์ขาวนี้ก็ 2,000 นะครับ เห็นไหม ถ้าเพื่อนๆอยากได้ทั้งหมดเลยครบชุดนะเอาไปเทียบดูเนื้อนะ ทั้ง3องค์3แบบเนี่ย คิดราคาพิเศษให้เลยนะครับคิดราคาพิเศษให้เลย 7,000 บาทนะครับทั้ง3องค์เนี่ยเพื่อนๆจะดูเนื้อของหลวงปู่นาคได้ครบทุกเนื้อเลยนะครับโดยเฉพาะ หลังตราแผ่นดินเนี่ยนะหลังตราแผ่นดินแท้ๆเขาเป็นแบบนี้นะครับ โอเคสำหรับชุดหลังตาแผ่นดิน